คืนนะครับ นี่ศาลาทรงงานของท่านนะครับ บริเวณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นที่จุดชมวิวก็คือหัวแหลมนี่นะครับ หัวแหลมนี่ ก็เราจะขึ้นทาง ศาลาทรงงานนะครับ ตามถนนนะครับ ไม่สูงมากนักนะครับ ขึ้นไปแล้วก็วนไปเลี้ยวซ้ายก็ไปถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็กลับมารอขึ้นรถบริเวณนี้นะครับ ต่อไปจะพูดถึงกิจกรรมที่มาที่นี่ทำอะไรมั่ง หนึ่ง ดำน้ำชมปะการังนะครับ ก็ที่บอกนะครับ ด้านนี้ใช้กำลังคนเยอะ อีกหาดลูกลมใช้กำลังคน10 ถึง 15 คน ถ้าใครอยากไปดำฝั่งโน้นก็ พื้นที่เดียวกันนะครับสองจุดนี้พื้นที่เดียวกันก็คือความสวยงามก็เหมือนกันแล้วแต่มุมมองของคนว่าฝั่งไหนจะสวยกว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็คือมันคล้ายๆกันนะครับ ไม่แตกต่างกันมาก โอเคนะครับ อันดับสอง ก็คือนั่งเรือท้องกระจกนะครับ เรือท้องกระจก ปกติฝั่งนี้จะมีนะครับ แต่ คราวนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่ากระจกมันแตกอยู่นะครับ เอาไปซ่อมทำอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็เลยเหลืออยู่ฝั่งหาดลูกลม ฝั่งเดียวนะครับ ใครอยากนั่งเรือท้องกระจก ก็ต้องไปหาดลูกลม นะครับ ก็ค่าบำรุงนี่ก็นั่งเรือท้องกระจก 20 บาท ดำน้ำ50 บาทนะครับ นั่งเรือท้องกระจก 20 บาท นั่งได้ครั้งละ 20 คนนะครับ ไปลง ทะเบียนไว้ ถ้าดำน้ำทั้งสองหาดก็100นะครับ ก็นั่งได้ครั้งละ 20 คนนะครับ ทุกครั้งลงน้ำสวมชูชีพด้วยนะครับ ที่นี่ก็จะมีเรือคายักให้เล่นอยู่นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรา ไปฝั่งไหนนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับตลอดนะครับ เราจะไปหาดลูกลมได้ยังไง ให้ไปคอยรถด้านหลังนะครับ ด้านหลังขึ้นรถ แล้วก็ข้ามมาที่หาดลูกลมรถจะรับส่งตลอด ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ รถมาขึ้นรถแล้วก็ไปแล้วก็กลับแล้วก็ไปแล้วก็กลับอยู่งั้นได้เลยนะครับ ทั้งวันนะครับ ทั้งวันนะครับ ไปกลับไปกลับได้ทั้งวันไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็รอขึ้นเรือตามเวลาที่บอกนะครับ อันตรายที่นี่หนึ่ง หอยเม่น นะครับ หอยเม่นหอยที่เป็นหนามๆนะครับ สีดำก็ระมัดระวังอย่าไปเหยียบอย่าไปแตะอย่าไปต้องมันนะครับ เพราะว่ามัน เปาะจริงแต่มันคมนะครับ มันแทงเรา มันหักคาเลยนะครับ มันเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งก็อย่าไปเข้าใกล้มันนะครับ มันก็จะเอาไม่ออกนะครับ ก็จะกินยาแก้อักเสบแก้อักเสบแก้ปวดนะครับ อันดับสองพวกโขดหินชนิดต่างๆ เมื่อวาน ก็โดนมาแล้วนะครับ เมื่อวานก่อนนะครับ ก็โดนมา หลายเข็มนะครับ ถ้าจะเดินไปตามโขดหินจริง ๆ ก็ให้ระมัดระวังให้ เต็มที่นะครับ ช่วยดูแลกันนะครับ เพราะว่าถ้ามันลื่นมามันเป็นแผลทุกรายนะครับ ใต้น้ำก็มีบนฝั่งก็มีนะครับ ให้มาระมัดระวังนะครับ อันดับ3พวกแมงกะพรุนตอนนี้ก็เจอเล็กน้อยนะครับ ถ้าเจอมันมาป้วนเปี้ยนอยู่ในจุดบริเวณเล่น ก็ให้บอกเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะได้ไปจัดการให้นะครับ ต่อไปก็อุปกรณ์ที่ว่าอำนวยความสะดวกของเรานะครับ พวกเตียงติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ 20 บาทนะครับ ล็อกเกอร์ฝากของอยู่ประชาสัมพันธ์นะครับ จะมีทั้งสองหาดนะครับ 10 บาท อุปกรณ์ที่ของมีค่าพวกมือถือฝากไว้ได้เลยนะครับ จะมีห้องน้ำฝั่งนี้ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ห้องน้ำนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีห้องน้ำสอบถามเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็จะมีที่ทิ้งขยะให้นะครับ ที่ทิ้งขยะตรงนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ ไม่มีครับ เราไปลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ แล้วจ่ายตังค์50 บาทเขาก็จะให้อุปกรณ์มานะครับ เขาพร้อมเขาก็จะจ่ายตังค์เขาก็ให้อุปกรณ์มา ก็เอาชูชีพแล้วก็ไปคอยเจ้าหน้าที่อยู่ที่หาดได้เลย แล้วเจ้าหน้าที่เขาไปสอน ดำน้ำมีเจ้าหน้าที่ไปคอยดูแลตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เชิญเลยครับ ขอบคุณครับ